ชาวเน็ตเนี่ยตะลึงผลงานไอศกรีมดอกไม้สุดวิจิตรฮะ เขายกให้เป็นงานศิลป์ที่กินได้เลยนะครับ ผมพาไปดูร้านขนมหวานของกรุงเกียวโตนะครับที่สร้างสรรค์ผลงานไอศกรีมรูปช่อดอกไม้ที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม โดนใจนะฮะนักชิมจนกลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์นะครับร้านขนมหวาน SHIZEN นะฮะแห่งกรุงเกียวโตเนี่ยกำลังกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์นะครับหลังจากที่ชาวเน็ตเนี่ยมีการโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์ภาพรวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆ ที่เรียกกันว่าไอศกรีมช่อดอกไม้ ซึ่งมีสีสันสดใสสวยงามเหมือนจริง บนแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้ง TikTok แล้วก็ Instagram นะฮะไอศกรีมในธีมดอกไม้นี้เป็นของหวานที่จำหน่ายในช่วงเวลาจำกัดตามฤดูกาลนะฮะมีดอกไม้ให้เลือกหลายชนิดตามความชอบของลูกค้านะครับภาพแล้วก็คลิปไวรัลในโลกออนไลน์ทำให้ร้านนี้เนี่ย ซึ่งตั้งอยู่ในศูนย์การค้า ชินปูคังกรุงโตเกียวกลายเป็น ร้านของหวานยอดนิยมนะฮะ